เปิดโลกกับผม ชาวเวียดนามต้องดู กรุงเทพถนนสวยมาก สวัสดีครับ รีวิวใจกลางกรุงเทพของคุณกวางวู ยูทูบเบอร์ชาวเวียดนาม และส่องความคิดเห็นของชาวเวียดนามว่ามีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อได้ชมคลิปวิดีโอของคุณกวางวู สวัสดีวันนี้วันอาทิตย์ เพื่อนๆ ผมอยู่ใจกลางกรุงเทพ ผมอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ใกล้กับประตูน้ำ ผมยืนอยู่บนสกายวอล์กและด้านหน้าผมก็เป็นบิ๊กซี วันนี้รถไม่ค่อยเยอะ ผมจะรีวิวถนนเป็นส่วนใหญ่ให้พวกคุณได้ดู บนสะพานนี้สามารถเดินทางไปประตูน้ำ ประตูน้ำเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่อยู่ใจกลางกรุงเทพ มาเปิดโลกไปกับผม บนถนนก็จะมีขนส่งสาธารณะ และตรงหน้านั้นก็คือบิ๊กซี พวกคุณเห็นอะไรบ้างบนถนน เวลาตอนนี้ 11 นาฬิกา รถติดทางเดียวครับ ผมจะแพนกล้องไปรอบๆให้พวกคุณดูเมืองหลวงของไทย มีการปลูกต้นไม้ตกแต่งอย่างสวยงาม คนไทยเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศูนย์การค้าใหญ่ๆจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ผู้คนได้กราบไหว้ พวกเขาจะมีพวงมาลัยดอกไม้สวยงามมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาจะนั่งลงและอธิษฐานขอสิ่งที่เขาต้องการ นี่คือห้างเซ็นทรัลเวิลด์ คุณรู้จักไหม สวนที่สวยงามเหมือนในแอนิเมชันเลย ตอนนี้โรคระบาดสงบลงแล้ว ผมหวังว่าผมจะได้ไปหลายๆที่ จะได้มีวิดีโอที่น่าสนใจให้พวกคุณดู วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ทำให้ผู้คนหนาแน่นมาก ฝั่งนู้นจะเป็นห้างแพลทินัมและประตูน้ำ กรุงเทพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยที่มีชื่อยาวมาก เรามาส่องดูความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเมื่อได้ชมคลิปวิดีโอของคุณกวางวู ความคิดเห็นของท่านแรก คุณทูอองยอ ชาวเวียดนามผู้ตาสว่าง ถนนในกรุงเทพมีความสวยงามมาก คุณเลือกสถานที่บนสะพานลอย มองไปรอบๆถนนที่หรูหรามาก คนไทยมีความเชื่อที่น่ารักในการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้คุณและครอบครัวมีสุขภาพที่ดีและทุกสิ่งที่ต้องการ คุณ NA ผู้ตาสว่างอีกท่าน เมืองหลวงสวยงามมาก ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันวัฒนธรรมในประเทศไทย คุณนำโกเดิน กรุงเทพเป็นจุดหมายปลายทางที่ยอดเยี่ยมสวยงามมาก คุณพงหวง กรุงเทพมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย การเดินทางนั้นยอดเยี่ยม คุณถุยลี่ ถนนในเมืองหลวงของประเทศไทยค่อนข้างสวยงาม ฉันอาจจะไปที่นั่นในครั้งนี้ด้วย ขอบคุณสำหรับการแบ่งปัน คุณไมเหงียน สถานที่ที่เหมาะสำหรับการเดินทาง ถนนที่สวยงาม และทางเดินลอยฟ้าที่มีคนพลุกพล่าน คุณเหาตึง ถนนและบ้านมีความสวยงามมาก มองลงมายิ่งสวยงาม มีความสนุกสนาน คุณงอกเดียม ศูนย์การค้าของกรุงเทพทิวทัศน์สวยงามมาก คุณเด ปลายทางที่ดีกรุงเทพสวยงามมากพี่ชาย เหมาะสำหรับการพักผ่อนและการท่องเที่ยว คุณทิกลำ เมืองหลวงอลังการวิวสวยมาก คุณถ่ายวิดีโอได้ดีมาก คุณเดิน ถนนสวยมาก ฝั่งไทยมีสะพานลอยที่สะอาด ขอบคุณที่แบ่งปัน ขอให้สุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จ ความคิดเห็นของท่านสุดท้าย คุณทินกาเปียว กรุงเทพมีสไตล์มาก ศรีวิไลและทันสมัยดูสวยงาม หวังว่าคุณจะมีวิดีโอที่ดีอีกมากมาย และนี่เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนามที่แอดได้หยิบยกขึ้นมา ซึ่งคอมเมนต์ใต้คลิปส่วนใหญ่ของชาวเวียดนาม แสดงความคิดเห็นชื่นชมและสนใจการท่องเที่ยวไทย คลิปนี้ส่วนใหญ่ชาวเวียดนามตาสว่างกันหมดแล้ว นี่เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม ซึ่งไม่สามารถตัดสินชาวเวียดนามได้ทั้งหมด สามารถรับชมคลิปต้นเรื่องได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ